สงครามซอมบี้กับเผ่ามนุษย์เริ่มต้นโดย มีคนไปกินเนื้อมาเลยกลายเป็นซอมบี้
สถานการณ์ตอนนี้ซอมบี้บุกเยอะมากเราจะทำยังไงดีป้าม
ขี่หนีกัน
มึงจะขี่หนีทำไมวะมึงเป็นทหารนะไม่ใช่มนุษย์ด้วย
กูก็
ไม่ใช่คน เราเป็นทหาร
ชิบหายแล้ว พวกซอมบี้บุกมา สังเกตการสิ
ได้เลยหัวหน้า
มันกำลังเดินมาอีกแล้ว นั่นไง ยิง
คนสั่งจริง
ว้าว ทำไมคนต้องกลายเป็นซอมบี้เหมือนเลย
ไม่รู้เขาน่าจะถูกวัคซีนที่ดังฮิตในตอนนี้
แต่ว่าตายหมดแล้ว
ตายหมดเลย
พวกซอมบี้ตายหมดแล้ว
ใช่มันรอทันเหมือนพวกเราที่มึงฝึก อีสั่ง มันบุกมาแล้ว พวกซอมบี้ชุดก่อนบุกมาแล้ว
ไม่ยอมให้บุก ว้าย เรามีชุดเกราะ
แล้วทำไมทำจังไดระบาดถิ่นฮะ หน่อย
นี่คือหัวหน้ากองทหารมังกรดำ
เนี่ย ทหารเราของมึงซ้ำเกมไม่ใช่หรอวะ เดี๋ยวเรามีปืนใหญ่ไม่ใช่หรือคือไปใช้อะไรโง่
มันคือหัวหน้าเรานะเพื่อน จะฆ่ายัง
มัน ก็ฆ่ามันเลยแล้วยังไม่หัวหน้าพวกเราเป็นหัวหน้าเราไม่ใช่อย่างนั้นหรือ
ไง โอเคฆ่าแล้วหนึ่งตัว
น้อยเราก็ต้องจัดงานศพให้เขา
มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย
ไอ้ฮิ
ยิงขามัน ขามันคือจุดอ่อน แต่เส้นเอ็นขา เติมกระสุนก่อน
ยิงข้าไม่ถูกหรอก
ไม่มีทาง มันจะมาถึงรถเราแล้ว
โอ้ ไกลวะทำอะไรข้าไม่ได้อ่อนหัด โอ้
ถูกไหมล่ะ
ว้าวกูตีลังกาเร็วสิหายแล้วกู ว้าวกูล้มเว้ย ให้กูมึงตายเอ้ย
มึงนะตายก่อน
แทงอย่างกูบ่เข่าเด้อเจ้าแค่เด็กปัญญาอ่อนที่ทำอะไรข้าไม่ได้
ยังไงเจ้าก็สู้ข้าไม่ได้
มึงก็สู้กูไม่ได้หรอวะ
2-1
ระวังระเบิดนะใช้ระเบิดแล้วกูใช้ไม่เป็นอ่ะ
ผมใช้เป็น
ไม่ใช้เป็นระวังมันระเบิดเราเลยนะ
ไม่ระเบิด
ระวังมันระเบิดพวกเราแหละ
ตาย ขี่รถหนีสิ
ถอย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 
ขี่รถหนี ไม่ตายหรอก แค่ขี่รถหนี
กูตลก กูตลกกับรถอีนี่
พบกัน พวกซอมบี้จะโดนฆ่าแล้ว เย้ ว้าว
โอ้มันต้องคนได้ไงโอ้ ไม่จริงอ่ะ
อุ้ยรถอ้า
มึงขับรถเป็นไหมเนี่ย
ขา ไม่ขาโดยเวน
มึงมีใบขับขี่หรือยัง
ไม่
อ่ะ กูจะจับมึงเข้าคุก แต่กูลงมาแล้ว
ตอนแซมร้องเพลง
แค่กับพี่เป็นแค่คอนไม้ต่อให้รักสักมากเพียงไหน
แกร้องทำไมนี่มัน2 ทุ่มแล้วนะเดี๋ยวเวลานอน
2 ทุ่ม
ไม่เอาปืนยิงหัวแน่
อันนี้ยังไม่จบสงครามโลกเลยนะเว้ย
ยังไงก็ต้องนอน
กูไม่มีทางนอนกูจะจบสงครามโลก
เพื่อน อันนั้นเพื่อนเก่าแล้วนะ
อ่ะ
something ดึก
ความจริงบิ๊กนี่ไม่สายยามันก็ข้ามเลยดิเพื่อนเก่าพวกเขาเราต้องฆ่ามันแล้วมันเป็นซอมบี้ ฆ่ามันเลยไม่ต้องย่าน
ฉันจะฆ่าแกก่อนแฮ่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 
ที่เรามันจะทำกูได้ กูมีค้อนโยนเนียนด้วย
มึงหลบไปก่อนเพื่อน
มึงจะแทงตู่คนทำไมล่ะกูถามจริง
กูไม่ได้แทง
ยิงเลย
ขอไปก่อนนะบ๊ายบาย ถึงเวลายิง
ได้เวลาฮีโร่ยิงเลย
อุ้ยยิงผิดยิงผิด
ไอ้โง่
ชิบหาย
ไอ้นี่เป็นนัดสุดท้ายแล้วนะต้องรีบยิงให้ถูก ถ้ายิงไม่ถูกนี่เราเดทเลยนะ
ยิงถ่วงเวลาก็พอ
ดิว เอ้ยถือขามันต้องถ่วงเวลาได้ แต่อันนี้คือหมดแม็กแล้วนะทำยังไงดี
ไม่หรอก
มันจะไม่รู้ทำไมปามมาผ่าเครื่องกู
ตัดไปตอนที่โยนปืนทิ้งลงน้ำ ตอนเจอระเบิด
มัวปืนมามีแล้วให้จังไหนดี มีแค่ระเบิดโยนเยียนเดียวเนี่ย
โยนไม่ได้
มึงไงหนู
ไปก่อนเลย
สิบหายแล้วมึงจะผลักกูทำไม
หนีไป
ว้าว มึงก็แค่จะ
ฉันจะไปจัดการมันเอง
ไหนวะมันอยู่ไหน กูไม่เชื่อหรอกว่ามึงจะระเบิดตัวเองตาย
ใช่
กูไม่เชื่อหรอก แต่กูจะจัดงาน
ซัมติงดึก
กูจะ
แกต้องโดนจัดการ
ยิง กูจะจัดงานศพให้มึงอย่างสมเกียรติเลยเพื่อน
ตัดไปหาเพื่อน
แน่ แน่ ไม่จริงนะกูพูดผิดมาตลอดเลยกูไม่เคยเชื่อมันว่ามันจะทำแบบนี้ไม่จริงนะ โอ้กูต้องจัดงานศพให้มันแบบสมเกียรติแล้วสินะ ขอโทษด้วยนะเพื่อนที่ฉันไม่เชื่อแก
ตัดไปตอนระเบิดนิวเคลียร์มาถึงโลก ตอนนิวเคลียร์มาถึงโลก
เอ้ยมึงมาแต่ไหนเนี่ย กูจะได้ไปเจอเพื่อนแล้ว
รอดูพาร์ทต่อไป